นั่งลงนี่สบายดีป้าลุง
สบายใจ
คนลิงลิงคนน่ารักมาแล้วจ้า โนโนใช่พี่น้อง มื้อนี้กา มื้อเช้านี่ก็ฝนตกพี่น้องบ่ได้ไปใส่หาเห็ดก็บ่ได้ได้ดอกเดียวพี่น้องเอ้ย
แม่
มื้อนี้กา อิหยังนี่อันนี้เขาเอิ้นอิหยัง
กล้วย
กล้วยกล้วยอิหยังกล้วยดิบ
กด
กล้วยดิบ
กล้วย
<laughs> กล้วยดิบ พี่น้อง แม่ลิงลิงน่ะ เป็นคนที่แบบว่าบ่ค่อยกินข้าวบ่ค่อยกินข้าวตรงเวลาเนาะไปหาหมอ ไปช่วงนี้ก็ไปยากเนาะพี่น้องไปหาหมอเพิ่นก็บ่ค่อยให้ออกจากบ้าน ออกบ้านบ่ได้เลยแหละพี่น้อง แล้วก็ ไปหาหมอหมอก็บอกว่าเออแม่น้องลิงน่ะเป็นโรคกระเพาะกินข้าวบ่ตรงเวลา
แม่
อย่าเล่นมีด บ่ตรงเวลามาที่นี่ก็แม่น้องลิงก็ว่าสิไปหาอัน ไปหาอันสมุนไพรพื้นบ้านหั้นนะพี่น้องแบบว่าเป็นรากไม้รากหยังมาต้มกินหั้นนะ และที่นี่ก็ไปหาเพิ่นให้เพิ่นหาให้แล้วเพิ่นก็แนะนำเนาะแม่น้องลิงมาว่าสิยากหยังโรคกระเพาะเพิ่นว่า อันนี้เพิ่นก็แนะนำมาเนาะ ให้เอากล้วยดิบนะพี่น้องผานผานบางๆแล้วไปตาก ไปตากเจ็ดแดดเจ็ดหมอกเจ็ดมื้อเจ็ดคืนพี่น้อง แล้วค่อยมากินเพิ่นว่าค่อยมาหยำกิน กินเทื่อหนึ่ง กินเทื่อหนึ่งเจ็ดเจ็ดผานเจ็ดสิ้นคำหนึ่งถือว่าเป็นคำหนึ่งถ้าสิกินอีกก็ต้องให้ครบเจ็ดสิ้นเป็นคำหนึ่งหั้นนะพี่น้อง ให้กินนั่นๆยำกินเลยยำกินแบบปกติ ยำกินคือแบบของว่างของหยังหั้นนะพี่น้อง แม่ลิงก็มื้อนี้ก็เลยสิมาลองเบิ่งตัดกล้วยมาเป็นเครือจ้า ตึงๆใหญ่ๆ สิมาผานน้อยๆเนาะ
นั่งนี่ แม่นั่งแม่นั่งนี่
หยังลูก
นั่งนี่
ของแม่ สิมาผานเป็นชิ้นบางๆแล้วไปตากพี่น้อง
มาจับ บ่แม่ มาจับ
แม่น้องลิงสิเอาลองไปตากเบิ่ง เบิ่ง เพิ่นว่าตากไว้เลยเจ็ดมื้อเจ็ดแดดเจ็ดหมอกเจ็ดคืน ก็ซ้ำว่าอาทิตย์หนึ่งอะเนาะพี่น้อง ผานบางๆส่ำนี้พี่น้อง บางๆส่ำนี้
บ่บามบ่
อืม แล้วไปตาก ถ้าไผเป็นโรคกระเพาะคือแม่ลิงลิงก็ไปลองเบิ่งเนาะพี่น้อง มันก็บ่ได้เสียหายอิหยัง เพิ่นว่าถ้ากินต่อเนื่องกินต่อเนื่องกินเรื่อยๆกินประจำเป็นประจำวันหั้นนะพี่น้อง อาการก็สิดีขึ้นเพิ่นว่า และอีกอย่างก็ไปหาหมอก็บ่ได้ เราก็ต้องใช้วิธีแบบพื้นบ้านสมุนไพรดีที่สุดเนาะพี่น้อง
ชาเขียว
ชาเขียว หมากหนึ่งก็สิได้หลายชิ้นอยู่พี่น้อง
ชาเขียว้
ได้แล ว นี่บางๆแบบนี้พี่น้อง
เดี๋ยวชาเขียวหน่อย
แล้วก็เอาไปตาก
เอาแม่ชาเขียว
แล้วก็เอาไปตาก
จะอาปะ
ต้องตากให้ครบเจ็ดมื้อเจ็ดคืนเด้อพี่น้อง เวลาเรากินก็ต้องกินครบเจ็ดชิ้นต่อคำหนึ่ง ถ้าเราอยากกินอีกก็กินให้ครบอีกเจ็ดชิ้น บ่ให้ขาดบ่ให้เกิน บ่ให้ขาดเจ็ด บ่ให้หลุดเจ็ด บ่ให้เกินเจ็ด ลิงลิงกินบ่
กิน
กินบ่ โดย กินให้ป้าลุงเบิ่งแหน่ กินให้ป้าลุงเบิ่งแหน่ เบิ่ง กินให้ป้าลุงเบิ่งแหน่ กินโซ่ป้าลุงดู กินโซ่ป้าลุง ลิงลิงสิกินให้เบิ่งพี่น้อง นี่ <laughs> มันจักฝาด ฝาดบ่ลูก
ปาก
ฝาดบ่
เอาออกบ่ตา
อืม
บ่
อย่าดี
นำคัน
พานไปน้ำกินไปน้ำพี่น้องจังเศร้าไว้ ไปกินเมี่ยงกะแซ่บนะพี่น้อง หมากกล้วยน้อยหมากกล้วยดิบ กินเมี่ยง หมักเดือ ตะไคร้ มดแดง หมากกระถิน โอ้ยแซ่บ เว้ามาแล้วน้ำลายไหล ระวังอย่างมันถือ โซปลาลุงเบิ่งแหน่เป็นแนวใดงามบ่
น้ำ
ให้ปลาลุงเบิ่ง เอาใกล้ๆ เอาเข้าใกล้ๆ เอาเข้าใกล้ๆ เห็นบ่ปลาลุง
กินบงก่อน
เป็นไรกินเบิ่งดู ฝาดบ่ น้องแล้วแล้ว แล้วแล้วจ้า นี่ ประมาณนี้ เป็นสิ้นเป็นสิ้นแบบนี้น้อง แล้วก็เอาไปตากให้ครบเจ็ดมื้อเจ็ดคืนเจ็ดแดดเจ็ดหมอกนะพี่น้อง <laughs> กิน เอาไปตากให้ครบแล้วค่อยเอามากินเนาะ กินคำหนึ่งก็ให้ได้เจ็ดชิ้น ต่อคำหนึ่งต่อเทื่อหนึ่ง ถ้าสิกินอีกก็ให้กินครบเจ็ดชิ้น ถ้ากินหมดมื้อก็คือสิอิ่มแทนข้าวแล้วพี่น้องกินกล้วย <laughs> มีเพิ่นว่าไปลองเบิ่งมันมันก็ทุเลาลักลักทุเลาแล้วก็อาการก็ดีขึ้นเผลอๆก็อาจสิแบบเซาหรือว่าสิเซาเลยก็ได้เนาะพี่น้อง หายขาดก็มีหรือแนวใด เพิ่นก็เป็นหมอพื้นบ้าน เพิ่นก็แนะนำแม่น้องหลิงมา เพราะว่า อัน มันไปหาหมอยาก ที่แนะนำก็แบบเป็นญาติกันแหน่เพิ่นก็เลยบอกหั้นนะพี่น้อง ถ้าเป็นผู้อื่นเพิ่นก็บ่บอก ก็ให้พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งฝานล้างแล้วล้างก่อนนะพี่น้อง ฝานแล้วล้าง หรือสิล้างล้างก่อนฝานก็ได้
ด่าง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 
แล้วก็เอาไปตากแล้วก็มาลองกินเบิ่ง
ด่าง ด่าง
และถ้าไผกินเห็นผลก็บอกแม่น้องหลิงแหน่เด้อ
ด่าง
เพราะจะได้มีกำลังใจแบบหาแบบ หาแนวดีๆ มานำเสนออีกเนาะ เดี๋ยวอีกครบอีกเจ็ดมื้อเดี๋ยวแม่น้องหลิงสิมากินให้เบิ่ง ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวสิมากินให้เบิ่งมาให้เบิ่งว่าหน้าตาตากแห้งมันสิเป็นจั่งใดช่วงนี้ก็ แดดก็บ่ค่อยอยากมีเนาะพี่น้อง
บ้าง
มีแต่ฝนตกจักสิแห้งไปส่ำใดแหละ อย่าเล่นลูก มือเปื้อนอย่างนั้น อย่าเล่น <laughs> กินให้ป้าลุงเบิ่งบ่ <laughs> กินลิงลิงกินให้ป้าลุงเบิ่ง ก็ไปลองเบิ่งเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกแค่แบบนำมัน แบบ เอาแนวดีๆมานำเสนอมาบอกให้พี่น้องเนาะ ใครที่แบบว่าเป็นโรคกระเพาะคือแม่น้องหลิง ก็อยู่กับ รีวิว ชาเขียวมัทฉะคือเก่าพี่น้อง <laughs> ชาเขียวมัทฉะดอยชาไทยพี่น้อง ต้มชงชาเขียว ชาเขียวชาแดงชาไทยเนาะ ที่แม่น้องหลิงเฮ็ดน้ำก็เป็นแบบนี้แหละ เอาแบบเดียวที่มาต้มเนาะพี่น้อง อย่าบังแม่ติล่ะ บอกป้าลุงไว้ป้าลุงเฮ็ดคือลิงลิงเด้อ ป้าลุง <laughs> ยับมา มันบ่เห็นยับมายับมาอีก ยับมาหาแม่พี่เพิ่นบ่เห็น อืม ป้าลุงเอ้ย ไปลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ แนวใดก็บอกลิงลิงแหน่เด้อป้าลุง คลิปนี้ก็สิได้จบไว้เพียงส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ไปลองเบิ่งเนาะ อีกเจ็ดมื้อค่อยมากิน เดี๋ยวแม่น้องลิงสิมากินให้เบิ่ง ไปแล้วพี่น้อง
ว่า
สบายดี สบายดีป้าลุงนะลูก
จะไปตายลง
สบายดีป้าลุง.